สวัสดีทุกคนเขาต้องรับทุกคนเข้าสู่สองเป็นเรื่องเป็นราวสำหรับมื้อนี้มีไอติมเรื่องราวหนึ่งที่จะมาเล่าทุกคนได้ัฟังกันโดยเฉพาะคําว่าลาวเป็นย่งพวกะเราจึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนลาวและคําว่าลาวเป็นได้มาจากไส้และเป็นย่งจึงตั้งชื่อประเทศว่าเป็นประเทศลาวฉะนั้นมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนักปราชญ์บางทานมีความคิดเห็นว่าคําว่าลาวมาจากคําว่าดาวที่มีความหมายว่าเจริญสูง ส่งคำคำนี้สันนิษฐานว่าคนจีนเป็นผู้เอืญซื้อให้กับกลุ่มคนหนึ่งที่ตกลงชีวิตใน,นจีนแต่เนื่องจากว่าคนจีนพันเสี้ยงตัวดอบอสจีนจึงออกเป็นเสี้ยงตัวลอดัองนั้นคำว่าไอ้ดาวจึงกลายเป็นไอ้ลาวสรุปแล้วเท็แมนว่าจะมีนักวิชาการไลร่ทานให้ที่มาของคำวาลาวไว้ในและยลย่ฮิพลก็าตาม แต่หากพิจารณาโดยเหตุและผลแล้วคำบาลาวนั้นคงมาจากขอม้ายที่แสดงถึงความเคารพนับถือและคำยกยงด้วยเหตุและผลดังนี้พิจารณาจากตำนานไทยลาวแล้วคำบาลาวจะมีขอม่ายทางยกยงอย่างสุ้งส่งทึงผู้เป็นใหญ่ได้มีทินท่านอยู่บริเวณซอกฟากฟังแม่น้ำคองคือลาวและแตะวันออกเสียงเหนือของไทยในปัจจุบันนี้ในตำนานเมืองเสียงมมและตำนานเมืองพะเยาต่างก็ได้กล่าวถึงคำบาลาวโดวยเฉพาะ ปู่เจ้าเหล่าจกว่าเป็นต้นตระกูลของคลุ่นคนลาวในภาคเหนือแล้วซิบลูกหลานเซนตำนานเสียงมาเริมจากปู่เจ้าเหล่าจกเหลาวเก่าแก้วจนมาฮอดเหล่าเมงเสียงลูกสายของเหล่าเมงคนหนึ่งที่ซีวามังลายได้สร้างเมืองเสียงมาขึ้นและเอิญตนเองว่าพญามังลายส่วนในตำนานพญานั้นก็บอกว่าปู่เจ้าเหล่าจกเป็นต้นตระกูลแล้วซืบลูกหลานจากเหล่าเก่าแก้วจนมาฮอดคุ้นเงิน และลูกคุณเงินซื้อว่าคุณจอมทมได้ไปสร้างตังเมืองพะเยาจากนั้นลูกชายของคุณจอมทมซื้อว่าคุณเจืองได้ปกครองซืบต่อมาตำนานข้องลาวเอินคุณเจืองว่าตำนานเท้าหุงเท้าเจืองจึงได้เขียนไว้อย่างชัดเจนในวรรณคดีเอกข้องลานซางแต่คำนี้ในภาษาลาวของกลมคนไตลือสิบซ่องปัญนาข้องจีนเอินว่าพญาเจืองและในตำนานเสียงมาเอินว่าลาวเจือง ด้วยเหตุนั้นทั้งกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนล้านนาและล้านสร้างจึงได้เชื่อกันว่าคนลาวตามซือลาวเจียงที่ซีบเนืองมาจากตะกูลลาวข้องปู่เจ้าลาวจบคือดังปรากฏอยู่ในพงสวดานเมืองเงินยางเสียงแซนพงสวดานเมืองโยนกสบ,บปี 64, ับีซองหอยว่าแต่นั่นมาเมืองยวนล้านนาและล้านสร้างทั้ง่องเมืองน,นี้จึงเอิ้นว่าลาว หากว่ามีการมาพิจารณาจากคำสรรพนามซึ่งใายเป็นคำเฮกเอินบุรุษ่ทรามในภาษาลาวซึ่งมีทั้งคำที่สุภาพและธรรมดาในนั้นคำว่าลาวซึ่งในปัจจุบันก็เป็นคำสัรพนามบุรุ่ทรามที่แสดงถึงความเคารพนับถือใน,นานะความหักแพงซึ่งมีความหมยคล้ายคลึงก,กันกับคำว่าทานเช่นลาบอกว่าเมื่ออื่นจะมานี่ก็แสดงว่าทานบอกว่าเมื่ออื่นทานจะมาดังนั้น โดยเหติคี่บาลาวในอดีตมีความไม้สูงทรงและมีท่านันดอนเป็นผู้หญิหรือเจ้านายซึ่งแสดงออกในทางยกยองและเคารพนับถือเท่าที่มีห้องหอยหลักฐานปรากฏในตำนานนี้จึงเหตให้กลุ่มคนที่ตกรงชีวิตในะซ่องฟักฟังไม่นำคล้องได้นำมาเป็นซื่อเฮียกเอิญตนเองว่าลาวก็คือคนลาวและเอิญประเทศตนเองในต่อมาว่าประเทศลาวจนมาฮอดปัจจุบัน